10 คุณแม่ท้องที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก คนที่หนึ่งมีลูกถึง 44 คนการตั้งครรภ์และให้กำเนิดชีวิตใหม่เป็นเรื่องที่เหนื่อยยากแต่ก็เต็มไปด้วยความสุขการตั้งครรภ์เป็นเวลา 9 เดือนทารกในครรภ์ของแม่จะค่อยๆพัฒนาขึ้นทุกวินาทีก่อนที่ลูกจะเกิดเหมือนคุณแม่ ทุกคนกำลังหวาดกลัวอยู่แต่โลกนี้ก็มีเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อมากมายวันนี้เราจะมาแบ่งปันเรื่องราวของ 10 คุณแม่ท้องที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเรามาทำความรู้จักกับคุณแม่ที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้กับประสบการณ์การตั้งครรภ์ ที่ไม่ธรรมดากัน อันดับที่ 10 คุณแม่ท้อง 10 สัปดาห์ ในชีวิตประจำวันคุณอาจเคยได้ยินเรื่องราวของลูกแฝดหรือแม้แต่ลูกแฝดสามแต่คุณคงไม่เชื่อเลยว่าในโลกนี้จะมีคุณแม่ที่สามารถให้กำเนิดลูกแฝด8ได้นั่นคือคุณแม่ลูกแฝด8ที่เราจะแนะนำในวันนี้นาเดียซูลีนะเธออาจไม่ใช่คนดังแต่การให้กำเนิดลูกแฝด8นี้ทำให้เธอมีชื่อเสียไกลในตนก 2009 เธอได้ให้กำเนิดลูกถึง 8 คนพร้อมกันระหว่างการตั้งครรภ์ตั้งแต่สัปดาห์ที่ 23 เธอต้องนอนพักบนเตียงและในสัปดาห์ที่ 30 เธอได้คลอดลูกก่อนกำหนดถึง 10 สัปดาห์ลูกทั้ง 8 น้ำหนักอยู่ระหว่าง 1 ปอนด์ 8 ออนซ์ถึง 3 ปอนด์ 4 ออนซ์และทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงคุณแม่ที่น่าเคารพนี้ได้รับการฝังถ่ายตัวอ่อนที่ได้จากการปฏิสนธินอกตัวถึง 6 ครั้งและสุดท้ายกลับตั้งครรภ์ได้ถึง 7 ครั้ง แต่ในขณะที่แพทย์ประหลาดใจกับอัตราความสำเร็จที่น่าปลาบปลื้มนี้หนึ่งในลูกทั้ง 7 กลับแยกออกเป็นแฝดทำไหมีทั้งหมด 8 คนนาเดียได้ตั้งชื่อลูกทุกคนตามตัวละครในพระคัมภีร์เช่นโนอาโจนาเยเรมีโจไซอา อีซายามาคายอานาเรียลูกแฝดทั้ง 8 คนน่ารักมากเมื่ออยู่รวมกันแต่คุณอาจไม่เชื่อว่านาเดียไม่ใช่แม่ ของลูก 8 คนแต่เป็นแม่ของ 14 คน ก่อนหน้านี้เธอมีลูกอีก 6 คนปัจจุบันเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวของลูก 14 คนที่อายุไม่ถึง 8 ปี ในปี 2022 นาเดียได้แชร์ภาพลูกๆไปโรงเรียนชั้นปีที่ 8 ทางออนไลน์ สร้างความตื่นตาตื่นใจและได้รับการกดไลค์และแชร์หลายหมื่นครั้งทุกคนชื่นชมเธอที่สามารถดูแลลูกและทำงานอื่นๆได้อย่างยอดเยี่ยมน่าทึ่งมากจริงๆ อันดับที่ 9 คุณแม่ที่เป็นชายใช่คุณไม่ได้อ่านผิดคุณแม่ที่เราจะแนะนำต่อไปนี้แตกต่างจากคุณแม่ที่เราเห็นทั่วไปแปลกใจไหมเธอเป็นชายแท้ๆและเป็นแม่ชายที่สามารถให้กำเนิดลูกได้ถึง 3 คนที่จริงแล้วคุณแม่ผู้ยิ่งใหญ่นี้ชื่อโทมัสบีตี้เขาเคยเป็นหญิงในช่วงยุค 90 เขาได้รับการรักษาด้วยฮอร์โมนและตัดเต้านมกลายเป็นชายแต่ยังคงอวัยสืบพันธุ์หญิงเอาไว้ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เนื่องจากภรรยาคนแรกขอเขานันซี่ป่วยเป็นโรคเยื่อบุมดลูกแทรกซ้อนไม่สามารถมีลูกได้จึงทำเขาตัดสินใจรับหน้าที่ในการตั้งครรภ์เพื่อตั้งครรภ์เขาหยุดการใช้ ทสโตเตอโรนและในที่สุดก็ได้ให้กำเนิดลูกสองคนกับแนนซี่หลังจากที่ทั้งคู่แยกทางกันในปี 2012 โทมัส บีตตี้ได้แต่งงานกับแอมโบและในปี 2018 พวกเขาได้ให้กำเนิดลูกอีกคนหนึ่งแต่ครั้งนี้เป็นภรรยาของเขาแอมโบดคลอดลูกได้สำเร็จเรื่องราวของโทมัสเคยเป็นข่าวหน้าหนึ่งและยังประเด็นขำขันในรายการและทอล์กโชว์หลายรายการในยุคนั้นโลกยังไม่เข้าใจและยอมรับเรื่องของอัตลักษณ์ทางเพศและคนข้ามเพศเหมือนปัจจุบันโชคดีที่ด้วยการสื่อสารและการปะทะกันของวัฒนธรรมต่างๆทำให้สังคมมีความยอมรับและความเข้าใจที่มากขึ้นมาแสดงความเคารพให้กับคุณแม่ผู้หารคุณแม่ชายคนนี้กัน อันดับที่ 8 การตั้งครรภ์แบบ2ชั้น หากแม่คนหนึ่งสามารถคลอดลูกได้2คนในวันเดียวกันพวกเขาน่าจะเป็นฝาแฝดใช่ไหม แต่คุณแม่ที่เราจะแนะนำต่อไปนี้มีความพิเศษเพราะจูเลีย โกรเวนเบิร์กสามารถตั้งครรภ์ได้2ครั้งภายในเวลาเพียง2สัปดาห์แพทย์กล่าวว่านี่เป็นวิธีการตั้งครรภ์ที่หายากมากในมนุษย์และในโลกสัตว์เรียกว่าการตั้งครรภ์แบบ2ชั้นจูเลียและสามีของเธอทอดมาจากโอซิตี้รัฐแคนซัสพวกเขาพยายามตั้งครรภ์ด้วยวิธีต่างๆมานานถึง2ปีในที่สุดวันหนึ่งจูเลียพบว่าเธอตั้งครรภ์และไปตรวจครรภ์ครั้งแรกหลังจากนั้น2สัปดาห์เธอมีนัดตรวจอัลตราซาวด์และตอนนั้นพวกเขาตกใจเมื่อพบว่ามีลูกคนที่สองเมื่อดูจากการพัฒนาของทารกแล้วทารกทั้งสองมีอายุต่างกัน2สัปดาห์กับ4วันแพทย์เชื่อว่าทารกทั้งสองตั้งครรภ์ได้ในเวลาที่แตกต่างกันนี่ทำให้จูเลียกลายเป็นหนึ่งในสองคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แบบ2ชั้นในโลกหลังจากที่พบว่าเป็นกรณีพิเศษของการตั้งครรภ์ทั้งแพทย์และคู่มอนสต่างตกใจแต่ก็หวังว่าทารกทั้งสองจะเกิดมาอย่างสมบูรณ์แข็งแรง การตั้งครรภ์แบบนี้มีความเสี่ยงสูงความแตกต่างในการพัฒนาของทารกจะทำให้ลูกหนึ่งหรือทั้งสองไม่สามารถคลอดออกมาได้จูเลียท้องได้อะงบกดแต่ก็ยังรู้สึกเครียดเพราะหนึ่งในทารกมีโอกาสเกิดก่อนกำหนดซื้อ เป็นการทดสอบที่ใหญ่หลวงสำหรับเด็กโชคดีที่ในเดือนธันวาคม 2010 เธอได้คลอดลูกทั้งสองออกมาอย่างสมบูรณ์แข็งแรงผ่านการผ่าตัดเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นและโชคดีจริงๆ อันดับที่ 7 คุณแม่ท้องในมุม 30 องศา แม่ส่วนใหญ่ยินดีทำทุกอย่างเพื่อลูกโจอานาคูซิสโตนิกก็เช่นกันเธอตั้งครรภ์ลูกแฝดสามแต่เพียงไม่กี่สัปดาห์หลังตั้งครรภ์เธอต้องเริ่มกระบวนการคลอดบุตรส่งผลให้หนึ่งในทารกเกิดก่อนกำหนดและเสียชีวิตโจอานาตัดสินใจรับมือกับการคลอดนี้ถึง 75 วันเพื่อปกป้องทารกอีก2คนและขยายเวลาการพัฒนาในครรภ์เธอต้องฉีดยาแก้วะ เป็นประจำและต้องนอนในมุม 30 องศาด้วยการยกขาขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงของการมีการหดเกร็งของมดลูกโจอานาจิ งายืนหยัดในท่านอนหงายและอยู่ในท่านี้นานกว่า 2 เดือนจนในที่สุดในปี 2013 เธอได้คลอดลูกชายและลูกสาวที่สุขภาพดีในวาลบซิกลาวเอกประเทศโปแลนด์และยังสร้างสถิติโลกอีกด้วย ความอดทนของคุณแม่นี้น่าทึ่งมากขอให้เธอและลูกๆของเธอเติบโตอย่างมีสุขภาพดี อันดับที่ 6 คุณแม่ที่มีอายุมากที่สุด ในปี 2019 อีรามาต มังกายาจากรัฐอันทรประเทศอินเดียกลายเป็นคุณแม่ที่มีอายุมากที่สุดที่คลอดลูกในโลกที่อายุ 74 ปี และเธอยังคลอดลูกแฝดที่น่ารักอีกด้วยนี่เป็นเรื่องที่น่าทึ่งจริงๆ คุณอาจสงสัยว่าคนที่มีอายุมาก แบบนี้ยังสามารถมีลูกได้อยู่หรือจริงๆ แล้วอีรามาตเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนตั้งแต่ 30 ปีก่อนแต่เธอเลือกที่จะใช้การปฏิสนธินอกตัวและยินดีที่จะรับความเสี่ยงทั้งหมดด้วยการผ่าตัดคลอดโดยแพทย์ 4 คนทำให้แม่และละกบปลอดภัยหนึ่งในแพทย์เชื่อว่านี่เป็นปาฏิหาริย์ทางการแพทย์อีรามาตและสามีของเธอมาจากเขตอีสต์กอดาวารี และได้แต่งงานกันมา 54 ปีโดยไม่มีลูกพวกเขาเข้าหาผู้เชี่ยวชาญด้านทารกในหลอดแก้วเพื่อขอความช่วยเหลือและผ่า เชี่ยวชาญตอบตกลงที่จะช่วยเหลือพวกเขาทันทีหลังจากการทดสอบหลายอย่างพวกเขาสำเร็จในการตั้งครรภ์ในรอบทารกในหลอดแก้วครั้งแรกในช่วงเวลานี้มีทีมแพทย์ 3 ทีมคอยติดตามสุขภาพโภชนาการและสภาพหัวใจของอีรามาตและตอนวดสแกนเป็นประจำเพื่อยืนยันว่าไม่มีภาวะแทรกซ้อนในสังคมปัจจุบันที่คนมีอายุยืนยาวขึ้นการแต่งงานและมีลูก ในวัยที่มากขึ้นก็กลายเป็นแนวโน้มแล้วไม่แน่ว่าเรื่องราวอย่างของอีรามาตอาจมีมากขึ้นในอนาคตหรือไม่ อันดับที่ 5 คุณแม่ที่เตี้ยที่สุด ลอร่าและเนธานฟินลิปคู่รักที่น่าทึ่งนี้มีโรคแคระแกรนแต่พวกเขาต้องการมีลูกของตัวเองเหตุผลที่แพทย์แนะนำว่าไม่ควรมีลูกเนื่องจากการรวมกันของยีนอาจเป็นอันตรายและทารกอาจมีชีวิตได้เพียงครึ่งชั่วโมงอย่างไรกะ ตามพวกเขายังคงตัดสินใจลองดูและนั่นคือเหตุผลที่น้องนาธานเกิดขึ้นทารกน้อยนี้แม้จะเกิดมาในสภาพที่ไม่ได้ ดีที่สุดแต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกถึงความหวังของพ่อแม่และแสดงความแข็งแกร่งที่น่าทึ่งภายหลังทุกตัวชะ วัดดูเหมือนจะดีคู่รักน้อยตัดสินใจที่จะมีลูกคนที่สองเป็นเพื่อนน้องนาธานและนั่นคือเหตุผลที่เจคเกิดมา แม้ว่าเจคจะป่วยเป็นโรคแคระแกรนเช่นกันแต่โชคดีที่แม่และลูกปลอดภัยและสามารถกลับบ้านได้หลังจากคลอดใด 3 วันและด้วยเหตุนี้พวกเขากลายเป็นครอบครัวที่มีความสุขของ 4 คน อันดับที่ 4 คุณแม่วัย 5 ปี คุณอาจรู้ว่าในสหรัฐอเมริกาอายุเฉลี่ยที่ผู้หญิงคนแรกเป็นแม่คือ 26 ปี แต่เมื่อมองไปทั่วโลกอายุเฉลี่ยของการเป็นแม่ครั้งแรกคือเพียง 19 ปีครึ่ง คุณอาจคิดว่าอายุ 19 ปีนั้นพอที่จะเตรียมตัวทั้งทางอารมณ์และทางการเงินสำหรับการมาถึงของชีวิตใหม่ แต่คุณสามารถจินตนาการได้หรือไม่ว่าเด็กหญิงวัย 5 ปีจะกลายเป็นแม่ใหม่ ในปี 1939 โรงพยาบาลในเมืองติกราโปเปรูได้รับเด็กหญิงอายุเพียง 5 ปีชื่ออาลีนาเมดีนาพ่อแม่ของเธอคิดว่าเธออาจป่วยเป็นเนื้องอกในช่องท้องแต่ผลการตรวจของแพทย์กลับเขียนว่าเธอตั้งครรภ์ได้ 7 เดือนแล้ว คุณอาจสงสัยว่าเด็กอายุ 5 ปีจะตั้งครรภ์ได้อย่างไรลินาเป็นผู้ป่วยที่เริ่มมีอาการเจริญพันธุ์เร็วส่วนใหญ่ผู้หญิงเริ่มช่วงวัยแรกรุ่นที่อายุประมาณ 10 ปี แต่ลินาเริ่มมีประจำเดือนเมื่ออายุประมาณ 2 ปีครึ่งถึง 3 ปี และเต้านมของเธอพัฒนาเต็มที่เมื่ออายุ 4 ปีสุดท้ายเธอคลอดลูกด้วยการผ่าตัดเมื่ออายุ 5 ปีกลายเป็นแม่ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์การแพทย์ผู้คนทั่วไปรวมทั้งตัวคุณเองคงอยากรู้ว่าพ่อของเด็กคือใครแต่ข้อมูลนั้นไม่เปิดเผยทราบเพียงว่าพ่อของเด็กถูกจำคุกแล้ว อันดับที่ 3 คุณพ่อ2 คน ที่คุณเห็นนี้คือพ่อของฝาแฝดคานและอเล็กซ่านอตราพวกเขาใช้เทคนิคการเป็นแม่บุญธรรมและการทำทารกในหลอดกวอย่างชาญฉลาดดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะเป็นฝาแฝดแต่พ่อของพวกเขากลับไม่ใช่คนเดียวกันนี่เป็นกรณีที่ประสบ ความสำเร็จแบบนี้เป็นครั้งแรกในสหราชอาณาจักรสำหรับเรแฮมและไซมอนการตัดสินใจว่าใครจะเป็นพ่อนั้นเป็นเรื่องยากมากแต่เมื่อเรแฮมตัดสินใจให้โอกาสนี้กับไซมอนคลินิกได้แจ้งว่าทั้งคู่สามารถเป็นพ่อได้หากทั้งสองงด องค์การสามารถใช้เชื้อของไซมอนและเรแฮมครึ่งหนึ่งและครึ่งเพื่อทำการผสมน้ำเชื้อจึงไม่มีอะไรที่ต้องแย่งชิง เลยแม่บุญธรรมของพวกเขาชื่อเมกเมื่อเธอเห็นโปรไฟล์ของเรแฮมและไซมอนบนเว็บไซต์แม่บุญธรรมรู้สึกว่ารอยยิ้มองพวกเขาน่ารักมากเธอยังไม่พร้อมที่จะมีลูกของตัวเองแต่ต้องการช่วยให้คนอื่นบรรลุความฝันของพวกเขาจากนั้นเรแฮมและไซมอนได้รับไข่จากผู้บริจาคและหลังจากที่ได้ผสมเชื้อของเรแฮมและไซมอนแล้วได้ถ่ายทอดไปยังมะ เดลูกของเม็กและสำเร็จลุล่วงได้ลูกที่น่ารักสองคนไม่ต้องสงสัยเลยว่าเทคโนโลยีทารกในหลอดแก้วนั้นเป็นความคิดที่ยิ่งใหญ่จริงๆ อันดับที่ 2 คุณแม่ที่เป็นยายหากคุณเห็นหญิงชราวัย 61 ปีพาเด็กหญิงอายุ 5 ขวบเดินเล่นส่วนใหญ่จะคิดว่านี่คือยายกับหลานสาวแต่คุณคงไม่นึกถึงว่าพวกเขาไม่เพียงแต่เป็นยายกับหลานแต่ยังเป็นแม่และลูกกันด้วยกลับไปในปี 2008 เมื่อเจสซี่ลินดาเรนเบิร์กตั้งครรภ์เธอตระหนักว่าเธอไม่ใช่แม่ ไปเพราะเธอไม่ได้ตั้งครรภ์กับลูกของตัวเองแต่กับหลานชายของเธอตอนนนะเมื่อลูกสาวของเธอต้องผ่าตัดเอามดลูกออกเพราะป่วยเธอก็ไม่สามารถงครรภ์ได้อีกต่อไปแต่เธอชอบเด็กมากและเคยบอกแม่ว่าอยากจะรับเลี้ยงลูกดังนั้นแม่ที่ยิ่งใหญ่ตัดสินใจจะให้กำเนิดลูกให้ลูกสาวของเทอนนะคือการนำตัวอ่อนจากลูกสาวและลูกเขยของเธอมาปลูกในตัวเธอเองสำรับแม่ที่มีอายุ 56 ปีการตั้งครรภ์ในวัยชรามีความเสี่ยงสูงมากแต่ด้วยความกล้าหาญของเธออาจทำให้พระเจ้าประทับใจและให้พวกเขามีลูกที่แข็งแรงถึง3 คนใช่เจสซี่ลินสามารถให้กำเนิดลูกแฝด3ให้ลูกสาวของเธอและทำลายสถิติกินเนสบุ๊กที่แปลกประหลาดนั่นคือเธอเป็นยายที่มีอายุมากที่สุดและสามารถให้กำเนิดหลานของตัวเองได้มาแสดงความยินดีกับครอบครัวน่ารักนี้กัน อันดับที่ 1 คุณแม่ลูก9คุณคิดว่าการคลอดฝาแฝด8ที่เราพูดถึงในตอนต้นนั้นเป็นจุดสูงสุดของคุณแม่ท้องหรือ ไม่ใช่แน่นอนคุณแม่ที่เราจะแนะนำต่อไปนี้ฮาลิมาเซตได้นำเสนอฝาแฝด9ที่น่าทึ่งแม้เราไม่แน่ใจว่าเทอดงครรภ์ลูก9นี้โดยการใช้เทคโนโลยีทารกในหลอดแก้วหรือไม่แต่การคลอดลูก9คนพร้อมกันและให้พวกเขาเกิดอย่างมีสุขภาพดีเป็นเรื่องที่หายากมากในตอนแรกฮาลิมาคิดว่าเธอตั้งครรภ์ลูก7ซึ่งน่ากลัวมากแล้วแต่น่าแปลกใจที่ในมดลูกที่แออัดของเธอยังมีลูกอีก2คนที่ไม่เห็นในตอนแรกด้วยความปรารถนาที่จะคลอดลูกอย่างปลอดบยะเธอไปยังโมร็อกโกเพื่อรับการรักษาพิเศษภายใต้การดูแลของแพทย์10คนและพยาบาล25คนในที่สุดเธอสามารถคนอดลูก5หญิงและ4ชายและทุกคนมีสุขภาพดีขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ที่มีความสุขคนนี้ สุดท้ายคือราชินีแห่งการมีบุตรคุณเชื่อได้ไหมว่าคุณแม่ที่ชื่อมาเรียแม้ว่าจะมีอายุเพียง39ปีแต่เธอได้ให้กำเนิดลูกฝาแฝดลูกแฝด3และแม้กระทั่งลูกแฝด4เธอได้คลอดลูกทั้งหมด40คนโดยมี38คนที่ยังมีชีวิตอยู่ประกอบด้วยลูกสาว16คนและลูกชาย22คนการเรียกเธอว่าราชินีแห่งการมีบุตรนั้นไม่ใช่เรื่องเกินจริงตั้งแต่มาเรียอายุ12ปีเธอถูกบังคับให้แต่งงานกับชายวัย40ปีและในปีที่เธออายุ13ปีเธอกลายเป็นแม่เป็นครั้งแรกในช่วงหลายปีต่อมามาเรียยังคงมีบุตรอย่างต่อเนื่องเมื่อเธออายุ 23 ปีเธอเป็นแม่ของ 25 ลูกแพทย์สูตินรีแพทย์ท้องถิ่นตรวจพบว่ารังไข่ของมาเรียมีขนาดใหญ่ผ่าดบกดและเธอมีความสามารถในการตั้งครรภ์ได้ง่ายหากไม่ได้รับการผ่าแดหรือใช้มาตรการคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพเธอและสามีจะยังคงมีบุตรอาไปและดังที่คาดไว้มาเรียและสามีของเธอยังคงมีบุตรอย่างต่อเนื่อง นกระทั่งเธอให้กำเนิดลูกคนที่ 42 สามีของเธอในที่สุดก็ไม่สามารถรับมือกับภาระชีวิตได้และเลือกที่จะทิ้งภรรยาและลูกๆเพื่อหนีออกจากครอบครัวอย่างลับๆมาริอาและลูกๆของเธอยังคงอาศัยอยู่ในหมู่บ้านหนึ่งทางเหนือของกัมปาลาในยูกันดามี 39 คนอาศัยอยู่ในบ้านปูนที่ทรุดโทรมสี่หลังด้วยความจำเป็นที่จะต้องเลี้ยงลูกและส่งเขาไปโรงเรียนมารีอาจึงต้องออกไปทำงานหนักเพื่อหาเงิน คือเรื่องราวที่น่าเศร้าและทำให้คนรู้สึกเจ็บปวดใจแต่นี่เป็นเพียงตัวอย่างของความทุกข์ยากของผู้หญิงหลายคนในยูกันดาปัจจุบันยูกันดาเป็นประเทศที่มีอัตราการแต่งงานเด็กสูงที่สุดในโลกโดยมีผู้หญิงอายุต่ำกว่า 18 ปีอย่างน้อย 40% ที่กลายเป็นแม่ในวัยเยาว์ โอเค นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอในตอนนี้คุณประทับใจกับหญิงตั้งครรภ์ที่แข็งแกร่งที่สุดคนไหนที่เราแชร์ในวันนี้มากที่สุดบ้าง ยินดีต้อนรับทุกความคิดเห็นด้านล่างนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กรุณากดไลค์สมัครสมาชิกและแชร์ให้กับเพื่อนๆขอขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป